สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆทุกคนสายทำเตาเผาถ่านหรือธุรกิจมืดนะครับ นี่คือชุด เซรามิกไฟเบอร์นะครับเซรามิกไฟเบอร์ขนาดครึ่งนิ้ว และหนึ่งนิ้วนะครับ เตาทุกเตานะครับจะต้องมีการหุ้มเซรามิกไฟเบอร์หรือหุ้มฉนวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสังกะสีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ ทางที่ดีให้หุ้มเซรามิกไฟเบอร์ทำไมต้องเป็นเซรามิกไฟเบอร์ครับเขาทนความร้อนสูงได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ องศา ถ้าเป็นพวกใยแก้ว หรือพวกใยหินธรรมดาเนี่ยมันจะได้แค่ สี่ร้อย องศา สองร้อย กว่าองศาอะไรประมาณนี้นะครับทำไมต้องเป็นอย่างนี้นี่แหละคือเหตุผลนะครับ ความยาวของเขาคือเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ กว้างที่หกสิบเอ็ดเซนนะครับ ความหนา สิบสองจุดห้า ก็คือครึ่งนิ้ว ตัวนี้เหมือนกันครับความยาวเท่ากันเจ็ดเมตรยี่สิบคูณหกสิบ เอ่อ หกร้อยสิบก็คือ หกสิบเอ็ด เหมือนกัน อันนี้ยี่สิบห้ามิลนะครับ พี่จ่าเจอเรื่อง ขำๆอย่างหนึ่งนะครับ คนไปสั่งเซรามิกไฟเบอร์คือไม่อยากเสียเงินให้พี่จ่าเอาง่ายๆคือไม่รู้กูแอบเอาวิชามึง แต่กูไม่อยากเอาของมึงสมน้ำหน้า ไปไปสั่งในแอป <laughs> ขอขำนิดนึงไปสั่งในแอปครับ แล้วก็เอ่อ บอกว่าเห็นราคามันถูกประมาณรู้สึกสี่ร้อยกว่าบาทนี่แหละนะครับ พอมาถึงปุ๊บ มันขายเป็นเมตร <laughs> พี่จ่าไม่รู้จะสมน้ำหน้าหรือจะอะไรดีนะ แต่เขาก็สารภาพเนาะพี่จ่าโอเคงั้นหาให้หน่อยผมไปซื้อมา แต่เราก็จับทางได้แหละว่าเขาต้องดูทางเรา <laughs> ดูจากช่องพี่จ่ามาตลอดครับทำตรงทำตามโอเคไม่ว่ากันนะครับ ก็แล้วแต่ลองผิดลองถูกกันไปเนาะแต่พี่จ่าเอามาแบ่งปันแล้วนะครับ ใครที่สนับสนุนพี่จ่านะครับกำไรห้าสิบแต่พี่จ่าสอนให้ทำเตามูลค่า ห้าพัน พี่จ่าเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆที่อยู่ต่างต่างชาตินะต่างประเทศนะครับนั่นเป็นเพื่อนบ้านเนาะทางกัมพูชาบ้างทางสปปบ้างนะครับที่เขาไม่สามารถเดินทางมาหาพี่จ่าได้เขาเป็นที่ปรึกษาให้ให้เขาโควิดีโอคอลนะครับเขาจ่ายคอร์สพี่จ่ามา ห้าพัน แต่พี่น้อง ที่อยู่ที่ดูคลิปนี้คนไทยนะครับที่ตามพี่จ่าอยู่เนี่ยอุดหนุนเซรามิกไฟเบอร์ไม่ว่าจะเป็นประเก็นเชือกนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวพี่จ่าให้ดูนะครับประเก็นเชือกเป็นยังไง ประเก็นเชือกเป็นแบบนี้นะครับ ใครที่ทำเตาขนาดใหญ่นะครับเตารุ่นใหญ่ที่แบบไม่ใช่ถังสองร้อยลิตรนะที่เป็นเตาสร้างเตาประกอบเนี่ยเตาจากเหล็กเนี่ยที่ทำประตูแยกต่างหากจะต้องอ่าหนึ่งแต่มีเซรามิกนะครับแต่ว่าเซรามิกเนี่ยต้องเปลี่ยนบ่อยๆแต่ประเก็นเชือกเนี่ยเราใช้ยาวเลยนะครับทนทานนะครับอันนี้ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วจะเหมาะสมกับเตาขนาดใหญ่แต่พี่จ่าใช้ ตัวครึ่งนิ้ว กับตัวเตาเตาเล็กเตาจิ๋วนะครับใช้ครึ่งนิ้วหรือเตาที่ขนาดทัก ห้าร้อยลิตรลงมานะครับลงมาก็สามารถใช้ได้เดี๋ยวพี่จ่าจะทำตัวนี้ออกมาให้พี่น้องได้เห็นกันหลายๆร้อยใบเลยนะเพราะว่าออเดอร์มาเยอะมากตัวนี้ตัวตัวจิ๋วนี่นะครับ อ่าตัวนี้นะครับเซรามิกไฟเบอร์ อุดหนุนพี่จ่ากำไรห้าสิบ แต่ให้ความรู้ ห้าพัน คุ้มไหมครับถ้าคุ้มพิมพ์คำว่าคุ้มลงมาใต้คอมเมนต์ให้พี่จ่าหน่อยและหลายคนแล้วเป็นหลักเป็นพยานให้พี่จ่าด้วยนะครับว่าที่อุดหนุนพี่จ่าไปแล้วพี่จ่าบอกไหมนะครับรบรบกวนเป็นพยานแล้วเข้าข้างพี่จ่าด้วยนะครับพี่จ่าให้ทุกคนแต่ว่าต้องให้เป็นเวลาหมายถึงแชทเข้ามาไว้นะครับพี่จ่าว่างเมื่อไหร่พี่จ่าจะตอบให้ทันทีนะครับค่อนข้างจะเห็นภาพแล้วละเอียดเลยนะครับ อ่าบางคนที่ไม่อุดหนุนพี่จ่าเลยก็ถามนั่นแหละถามนั่นแหละพี่จ่าก็ตอบให้นั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรเรื่องของเขานะพี่จ่าก็แค่ยังไงท่านก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับการทำเตาต้องใช้อยู่แล้วต้องซื้ออยู่แล้วนะครับราคาไม่แทบไม่ต่างกับพี่จ่าเลยนะครับต้องซื้ออยู่แล้วนะครับถ้าไม่มีตัวนี้อย่ารั้นอย่าอย่าดื้อไปไปหุ้มสังกะสีได้ไหมได้แต่มันคายแก๊สช้าและมันก็สูญเสียความร้อนมันก็เปลืองเชื้อเพลิงนะครับเตารับภาระหนักนะครับหนักมากขึ้น สองสาม เท่าจากที่จะใช้ได้สามสิบครั้งหรือห้าสิบครั้งใช้ได้สิบกว่าครั้งอะไรประมาณนี้นะครับนั่นคือเหตุผลที่มี ความเกี่ยวข้องกับความทนทานของเตาเหมือนกันนะครับนั้นต้องหุ้มนะครับไปหาที่อื่นก็ไม่เป็นไรแอบเอาของพี่จ่าไปพี่ชาไปก็ไม่เป็นไรเอาเรื่องของท่านเนาะยังไงก็คนที่รักพี่จ่าก็มีเยอะนะครับให้ความรู้ร้อยคนนะครับ อีกเก้าสิบคนไม่ซื้อไม่อุดหนุน แต่สิบคนที่เขารักพี่จ่าเขาจะซื้อพี่จ่าเอง ใช่ไหมครับโอเคนะครับหากเห็นเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่จ่าด้วยอุดหนุนพี่จ่าด้วยนะครับให้ความรู้ตลอดชีพไม่ต้องห่วงนะครับยันลูกบวชนั่นแหละเจริญพรเดี๋ยวมีอะไรดีๆใหม่ๆก็จะมาแบ่งปันให้กับพี่น้องสมาชิกที่อุดหนุนพี่จ่าไปแน่นอนมันไม่จบครับคำว่าเตาจริงๆรุ่นนี้ยังไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำไปว่าพี่จ่าทำยังไงนะครับยังไม่รู้นะครับมันไม่ใช่ไส้แอลนะครับมันเป็นเตาแห่งอนาคตที่พี่จ่าจะทำขึ้นมาในรูปแบบของเตาอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และเป็นสแตนเลสด้วยนะครับผมโอเคนะครับฝากติดตามไปด้วยว่าตัวนี้มันจะออกมาแบบไหนจะเปิดเผยแบบไหนนะครับเร็วๆนี้เจริญพร